Fingers down my spine.
สวัสดีครับโอเวอร์โทนิกนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปรย์ เอ ซี ยี่สิบสอง สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคและทำความสะอาดในขั้นตอนเดียว หลังจากคลิปแรกเนี่ยเราทำการทดสอบในรถยนต์ไปแล้ว เครื่องยี่ห้อคิโกแมนทดสอบหรือวัดปริมาณจุลินทรีย์และเชื้อโรคที่อยู่ตามพื้นผิวที่เกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆพวงมาลัยนะครับ ช่วงนี้เลยนี่นะครับ ออกมาแล้วครับหูหนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อาร์ แอล ยู เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ เอ ซี ยี่สิบสอง ของเรากันนะครับ นี่นะครับ กดให้ฟู่เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในรถ แล้วปล่อยเอาไว้อีก สิบห้า นาทีครับ ให้มันฟู่แบบนี้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูกัน ให้เราปิดรถไปเฉยๆแบบนี้ เดี๋ยวเข้ามากันครับ ก็ใช้เครื่องทดสอบเครื่องเดิมนะครับ Kikkoman ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว tester ตัวใหม่นะครับ โอเค โอเค โหเหลืออยู่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เพราะนั้นครับ อันนี้เป็นบททดสอบหรือผลทดสอบที่บอกว่า เอ ซี ยี่สิบสอง ของเราตัวนี้นะครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียในอากาศได้จริงๆ ผลออกมาตามนี้เลยครับ และนอกจากห้องทำงานแล้วนะครับ ห้องพักอาศัย ห้องนอน ห้องรับแขก หรือห้องรับรองลูกค้า สเปรย์ เอ ซี สอง เราสามารถใช้งานได้ทุกที่เหมือนกันนะครับสำหรับการใช้งาน หนึ่ง กระป๋องของเรานะครับ จะได้พื้นที่ในขนาดที่ สามคูณสาม ตารางเมตรนะครับ หนึ่ง กระป๋องจะได้พื้นที่ สามคูณสาม ตารางเมตร เพราะฉะนั้นถ้าห้องที่ใหญ่กว่า สามคูณสาม ตารางเมตร แนะนำให้ใช้ สองถึงสาม กระป๋องขึ้นไป สำหรับการใช้งาน หนึ่ง ครั้งมีลูกค้าถามมาว่าอยู่ได้นานแค่ไหน หลังจากทำความสะอาดไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์สำหรับการฆ่าเชื้อโรคนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละพื้นที่ที่เอาเข้าไปใช้ ถ้ามีการได้รับเชื้อโรคเข้ามาใหม่เพิ่มเติมหรือมีความเสี่ยงเพิ่มเติมก็แนะนำให้ใช้ เอ ซี สอง ให้ถี่และมากกว่านั้น จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคและปลอดภัยครับครับสำหรับการใช้งานนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดแอร์ก่อนนะครับ พอเปิดแอร์เสร็จแล้วนี่นะครับ ให้เรามากดที่โหมดครับ ให้ปรับจากโหมดที่เป็นแอร์ให้เป็นโหมดพัดลมอย่างเดียวครับ ดูนะครับแบบนี้ นี้นี่ครับ จะเป็นโหมดพัดลมอย่างเดียว แล้วปรับแรงลมครับให้สูงที่สุดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการ ใช้ เอ ซี ยี่สิบสอง ครับ เปิดฝาก่อนนะครับ เขย่าสักนิดนึง แล้วกดครับ ข้างบนเนี่ยจะมีหัวคลิปล็อกนะครับ ในการกดอยู่ให้กดลงไปให้สุดเลยครับ แบบนี้ และสเปรย์ก็จะพุ่งออกมาแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งสเปรย์ เอ ซี สอง ไว้ให้ทำงานอยู่ สิบห้า นาที ให้คนออกจากห้องทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจาก สิบห้า นาทีแล้วห้องคลีนแล้วสะอาดแล้วก็สามารถกลับมาทำงานใช้งานในห้องนี้ได้เลยครับ
Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Fingers down my spine. Girl, you